อ่าก็สวัสดีอีกครั้งนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Bandlab เหมือนเดิมนะ ในระหว่างหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะ เมื่อเราทำในเรื่องของ part ดนตรีเสร็จแล้วเนี่ยนะเราสัปดาห์นี้เราก็จะมาอัดเสียงร้องกันนะฮะ ก็การที่เราจะอัดเสียงร้องนะ เราก็ต้องเพิ่ม track นะสำหรับการอัดเสียงร้องเข้าไปนะตรงนี้ อ่าเอ่อเวลาที่เราอัดเสียงร้องเนี่ยก็แนะนำให้เป็นหูฟังนะให้นักเรียนใส่หูฟังนะครับ แล้วก็ร้องกับไมค์หูฟังก็ได้นะครับ ก็น่าจะพอใช้ได้นะถ้าแบบว่าเปิดลำโพงแล้วก็ <laughs> ร้องใส่ไมค์ไปเนี่ยนะฮะเสียงไมค์เนี่ยอาจจะรับเอาเสียงดนตรีที่มันออกมาจากลำโพงด้วยนะก็ลองดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเวลาอัดเสียงร้องไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะอ่ากับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจแต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พออ่านะเท่านี้เราก็จะได้เอ่อเสียงของเรานะ ลองเล่นดูนะ ลองเล่นดูกับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหว ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พออ่ะนะก็ประมาณนี้นะครับเสียงที่ได้นะ ทีนี้มันจะมีเรื่องของ Auto Pitch แล้วก็ Effect นะ Auto Pitch กับ Effect Auto Pitch ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่ร้องไม่ค่อยตรงนะฮะ ก็ให้เราเนี่ยมามาเลือกคีย์ตรงด้านล่างนี้ได้นะ จริงๆ Auto Pitch ตรงนี้เราสามารถกดไปด้วยแล้วก็เนี่ยร้องไปด้วยได้นะฮะในขณะเดียวกันเลยนะ หรือว่าจะร้องเสร็จแล้วค่อยมาใส่เอาก็ได้นะ ก็ดูเพลงของเราว่าเป็นเพลงคีย์อะไร แล้วก็เลื่อนไปตรงคีย์นั้นนะอ่าตรงนี้ก็ปรับความแบบว่า อยากจะให้มัน auto-tune หนักขนาดไหนนะ ก็ก็ลองปรับดูนะ อ่า ลองฟังดูถ้าสมมุติว่าเราใส่ auto-tune เข้าไปด้วยนะ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่า นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่ามันจะมีความแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเสียงแบบก้องๆนะ ก็ตรงนั้นแหละ คือถ้าเกิดว่าเราร้องไม่ตรงนิดๆหน่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย บางที auto-tune ก็จะทำงานนะฮะ ทีนี้มาถึงเรื่องของเอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์เนี่ยก็มีให้ใช้หลากหลายนะ ก็อยู่ที่นักเรียนจะเลือก เลือก เลือกนะ เลือกเอานะ อยากใช้เอฟเฟกต์แบบไหนก็เลือกดูนะ
ใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอ
อ่า มีเสียงหลากหลายโทนให้ลองเลือกเล่นดูนะฮะ
ไม่ไหวถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่อง
อ่า ลองเลือกเอาดูอันที่เหมาะกับสไตล์เพลงของเรานะ
ราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่า อันนี้ก็ฟังดูเพราะดีนะ ขออีกที
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็
อ่า ถ้าเนี่ยนักเรียนเลือกเอาจากเอ่อเทมเพลตที่เขามีให้นะฮะ อยากได้อันไหนก็เลือกนะ เออ เราชอบอันไหนเลือกเลยนะ
จะทำให้เธอไม่ไหว
แต่ถ้าอยากจะลองปรับเองเลยก็ได้นะ ถ้าเราอยากจะลองปรับเองเลยสร้างเอฟเฟกต์ของเราขึ้นมาใหม่เองเราก็มาที่ none ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาที่ create นะ นะ พอเรามาที่ create เนี่ย อ่ะ ก็ไปกดบวกตรงนี้นะฮะ เราสามารถเลือกเลือกนะ เอ่อ เอฟเฟกต์ได้เลยนะ มีหลายอย่างให้เลือกเล่นนะฮะ ลองไปเลือกดูนะ มี delay dynamic reverb อะไรก็มีนะ อ่า อย่างสมมติว่า อ่ะ ลองนะ ลองนะ เป็น Space Maker นะ อ่ะ นะ ลองฟังดู ถ้าสมมติว่าใส่ตัวนี้ไปจะเป็นยังไงนะ
ถ้าเธออยากลบอยาก
อ่า ลอง mix หนักๆ
ลืมเรื่องราว เรา
อ่า เสียงก็จะก้องก้องอะไรอย่างนี้
ก็ตามใจ
อ่า มันก้องเกินไปนะ <laughs> เอาสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย อ่ะ
แต่ฉันจะขอเก็บไว้
อ่า Y
คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่ะ แล้วลองเลือกเล่นดูได้นะ เยอะนะ มีเยอะก็ใส่ใส่ไปนะ ผสมผสมไปนะ แต่ว่าอันนี้มาสเตอร์เอาแบบง่ายๆดีกว่าเนาะ ง่ายๆก็ใส่อันนี้ มาสเตอร์ชอบอันนี้ post tone นี้ อ่า ดูจะเป็นแบบว่าศิลปินแรปขึ้นมานิดนึง
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหว
อ่า ถ้าอันนี้แบบฟังดูแล้วแบบขาดขาดเกินเกินนิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะลองมาดูตรงนี้นะ เราเข้าไปที่ เออเอาใหม่ ย้อนกลับไป สมมุติว่าเราชอบอันนี้แหละ แต่ว่า อืม ขออีกนิดนึงนะ นะ ก็ไปที่ Customize นะ แล้วก็ไปเลือกปรับเอาในนี้ดูนะ ว่าอยากได้ตรงไหนเพิ่มตรงไหนลดนะ ก็ลองไปกดกดเล่นดูนะ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่า อย่าง เอ่อ ดี แอล Driver อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลักษณะของเสียงแตก
ต่อให้เธอขอฉันก็จะ
จะเป็นเสียงที่ เอ่อ เหมือนออกมาจากวิทยุนะ เออ
ทำให้เธอ
อ่า ถ้าเราอยากได้ เอฟเฟกต์ เนี้ยทั้งหมด แต่ว่าเราไม่อยากได้เสียงแตกนะ เราก็ปิด ดี แอล ตัวนี้ไปนะ ด้านบนก็จะเป็นสีดำๆนะ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่า นะ ใส่ดีกว่านะ ขอนิดนึง นิดนึง อ่า เมื่อกี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า มั้ง มาตรฐานเขาเอา อ่า ศูนย์จุดสี่
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหว ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตาม
อ่า โอเค เนี่ย สมมุติว่าเราพอใจแล้วนะ ก็ออกนะ ออก กดออกไปนะ เท่านี้ก็ เนี่ย ถ้าสมมุติว่า แทร็กของเรานะ ถูกใส่เอฟเฟกต์นะฮะ ก็จะมีเขียนบอกไว้นะ แล้วก็อันอื่นๆเนี่ย เครื่องดนตรีอื่นๆเนี่ย เราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์ได้เช่นกันนะ เพียงแค่เรากดไปที่ แทร็ก นะ ให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วไปที่ เอฟ เอ็กซ์ นะ แต่แต่ละเครื่องเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกใช้นะ ขั้นตอนนี้ก็น่าจะสนุกนักเรียนนะ เพราะว่ามี มีของเล่นให้เพิ่มเติมเยอะเลยนะครับ ก็ลองไปเลือกเล่นกันดูนะสำหรับวันนี้ก็นี่แหละนะเสียงร้องนะเพิ่ม track ยังไง ร้องอัดเข้าไปแล้วเอ่อปรับแต่งยังไงนะอ่า อันนี้ก็จะไม่ขอลงลึกนะว่าเออตรงนั้นต้องปรับอะไรยังไงนะ ก็ให้นักเรียนใช้ template ของเขาไปเลยนะง่ายดีนะโอเค นะ
ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
อ่านะครับก็นี่แหละนะเป้าหมายของเราก็คืออย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือหนึ่งท่อนฮุกนะฮะก็ทำมาให้ได้หนึ่งท่อนฮุกนะครับโอเคนะ ประมาณนี้นะสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนรู้เรื่องของการ Export เสียงออกมานะวิธีการก็ ค่อยว่ากันสัปดาห์หน้านะครับโอเคสำหรับวันนี้จากไปด้วยเพลงนี้ฮะ
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจไม่พอ ต่อให้เธอขอฉันก็จะทำให้เธอไม่ไหว ถ้าเธออยากลบอยากลืมเรื่องราวของเราก็ตามใจ แต่ฉันจะขอเก็บไว้ คนทั้งคนเก็บไว้ในใจไม่พอ
สวัสดีครับ